มีคนบอกว่าพี่ครับสมัคร uppercut ของ Ippo หน่อยครับจากก้าวแรกสู่สังเวียนนะคะเอาเป็นว่าวานไปดูมาแล้วนะหมัด uppercut ของ Ippo ก็เหมือนหมัด uppercut ทั่วไปนั่นแหละค่ะวันนี้ก็จะสอนหมัด uppercut ทั่วไปนะคะซึ่งจริงๆก็มีสอนไปหลายคลิปแล้วแต่ว่า วันนี้สอนเพิ่มอีกรอบหนึ่งนะคะ หมัด uppercut ก็คือหมัดที่มันมาจากล่างเสยขึ้นบนไม่ว่าจะเสยคางหรือเข้าที่หน้าท้องอย่างนี้อย่างนี้ก็คือ uppercut นะคะวิธีการฝึก uppercut ให้ละเอียดเลยนะมีการถ่ายน้ำหนักขา นะคะมีการย่ออย่างเช่นตอนนี้วานจะชก uppercut ขวานะคะวานจะถ่ายน้ำหนักลงขาขวา เห็นไหมสังเกตนะตอนนี้พอลงขวาปุ๊บเห็นไหมน้ำหนักส่วนมาก ทิ้งไปที่ขาขวาเลย ขาซ้ายยกส้นเท้าลอยนะคะเพราะเราตอนนี้เราเอียงมาขวาละเพื่อถ่ายน้ำหนักมาขวาจากนั้นย่อลงนะคะมือเก็บลงไปที่ประมาณช่วงเอว พอเราจะชกหมัดขึ้น ให้ถ่ายน้ำหนักจากขวาไปซ้าย เห็นไหมและถีบ ขวาขึ้นนะคะย่อถีบป้างขึ้นลักษณะนี้นะคะ Ippo ก็ทำอย่างนั้นแหละ Ippo ก็มีการถ่ายน้ำหนักนะคะมีการย่อมีการถ่ายน้ำหนักไปอีกขาหนึ่งและจากที่เราย่ออยู่เราเหยียดขึ้นนะคะและก็เสยหมัดขึ้นไปนะฉะนั้นแรงของหมัดมันมาจากเท้าหัวเข่าสะโพกหัวไหล่ไปที่ปลายหมัดและจะไม่แค่เหวี่ยงหมัดขึ้นอย่างนี้ อันนี้คือผิดไม่มีแรงเลยนะคะถ้าอยากให้มีแรงก็ต้อง ย่อน้ำหนักถ่ายไป ยัดขึ้นนะคะหรือหมัดหน้าเหมือนกันหมัดหน้า จะออกหมัดซ้ายน้ำหนักถ่ายมาข้างซ้ายแล้วดึงหมัดซ้ายลงหมัดขวากาดหน้าไว้นะคะพอชกหมัดซ้ายขึ้นถ่ายน้ำหนักไปขาขวา ป้างเห็นไหมถีบขึ้นดูนะน้ำหนักลงขาซ้ายดึงมือลงป้างขึ้นนะคะใครชำนาญแล้วทำทีเดียวเลยเห็นไหมย่อยืดย่อยืดนะคะฉะนั้น ให้ฝึกการโยกน้ำหนักถ่ายไปถ่ายมาบ่อยๆอันนี้ก็ช่วยนะคะฝึกการ เหวี่ยงหมัดพร้อมนะคะพอเราโยกได้แล้วเราก็มีการเหวี่ยงหมัดขึ้นมา และนี่ก็คือ uppercut แบบ Ippo นะคะหรือ uppercut แบบธรรมดานี่แหละค่ะ